ครับ คุณภมรสุวรรณสาครกุลนะครับ ผู้ช่วยโทษทีครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงครับ สวัสดีครับพี่บวยครับ สวัสดีครับพี่บวยครับ
สวัสดีครับสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับทุกท่านนะครับ ครับ
ครับมาวันนี้เอ็ดเวิร์ดขออนุญาตจัดรายการแทนพี่ไอนะครับพี่บวยครับ
ครับ
ครับ มีมุมมองอย่างไรบ้างครับผมสำหรับบรรยากาศการลงทุนณตอนนี้ครับ
ครับก็สำหรับ แนวโน้มวันนี้นะต้องบอกว่าตลาดหุ้นเพื่อนบ้าน หลายแห่งเนี่ยนะครับปิดทำการนะครับ
ครับ
มันจะเป็นไต้หวัน
ใช่
จีนนะครับ
ครับ
ก็ นะครับเวียดนามนะครับอินโดก็หยุดกันเหมือนกันนะครับ
ฮะ
ซึ่ง ก็ทำให้ sentiment ตลาดหุ้นในเอเชียเนี่ยมันอาจจะขาด direction ที่ชัดเจนไปนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็แกว่งอยู่ในกรอบสักประมาณ 1% คือบวก6จุด ลบ6จุดนะครับแกว่งในกรอบนี้
ครับ
สำหรับ SET Index นะครับซึ่งจริงๆ volume ก็ค่อนข้างบางตานะตอนนี้เทรดไปประมาณ 32,000 ล้านนะครับหุ้นบวก277หุ้นลบ200ก็อยู่ใน
ครับ
ratio ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็มองว่า วันนี้ก็น่าจะออกอาการ sideway เหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าวันนี้เขาก็พยายามประคองตัวบวกได้อยู่นะครับซึ่ง
ครับ
นับแน่นอนวันนี้หุ้นกลุ่มที่ช่วยผลักดัน SET Index ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะมี CPALL Advance Gulf นะครับ AOT ที่ฟื้นขึ้นมานะครับแล้วกลุ่มแบงก์วันนี้ก็
ครับ
ยังทำได้ดีอยู่นะครับโดยเฉพาะ KBank SCB นะครับแต่ว่า กลุ่มที่ฉุดตัวของ SET 50เนี่ยก็จะเป็น หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างตัว Delta วันนี้ก็ลบมา 3.50 บาทแล้ว นะครับอยู่ที่134แล้วก็ ในส่วนของ หุ้นที่ เป็นนะต้องบอกว่าเป็นค้าปลีกบางตัวนะอย่าง OSP วันนี้ลงแรงนะครับ
โอ้
ก็มีส่วน ดึง SET Index เหมือนกันนะครับ OSP
อ๋อ
ลบไปเกือบ 10% เลยนะ ตัวของคาราบาวก็ร่วงแรงเหมือนกันลงไป
ครับ
5% นะครับ
อืม
ก็จะเป็นสองตัวนี้ก็มี นะครับก็มีส่วนกระทบ ต่อ SET Index เหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังมองว่า
ครับ
ยังคงต้อง จับตา fund flow เหมือนกันนะครับเพราะว่าทาง หลังจากที่เราเนี่ย เหมือนจะหวนกลับมาซื้อนะแล้วก็ ตัวของต่างชาติเนี่ยก็กลับมาขาย 1,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็ short SET50 Future ด้วยก็เลยทำให้ ดูแล้วเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันยังมีความไม่แน่นอนอยู่แม้ว่าบาท
ครับ
ตัวของค่าเงินบาทเนี่ยจะกลับมาแข็ง นะครับ เงินบาทเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วมีแต่ 33.5 นะแต่ล่าสุดเนี่ยเหมือนกลับมาอ่อนอีกแล้วนะครับใกล้ๆ 33.9 เนี่ยถือว่าแข็งเร็วแล้วก็กลับมาอ่อนเร็วอีกครั้งหนึ่งทำให้ ความคาดหวังเกี่ยวกับ นะฟันโฟว่าจะไหล กลับเข้ามาในเอเชียมากขึ้นโดยเฉพาะอาจจะกลับมาไทยด้วยเนี่ยอาจจะมีน้อยลงนะครับ
ครับ นะ
ครับก็ ยังไงในเชิงนะครับกลยุทธ์เนี่ยสำหรับตัว
ก็ครับ
ของ SET50 Future นะ ก็ มอง ระยะสั้นเนี่ยเป็นดัก short นะครับ
หนัก short อ๋อ
ก็ ตัว S50 Series S25 เนี่ยเราก็ วางดัก short ตรงแถวๆบริเวณ 875 แถวๆนี้นะครับแล้วก็
ครับ
รอลงมาทำกำไรเนี่ยแถว 867 860 โซนนี้นะครับเพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยต้องบอกว่าการปรับขึ้นของ ตัว ราคาฟิวเจอร์เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ technical rebound นะ rebound น้อยนะครับแต่เวลาลงเนี่ยก็ทำจุดต่ำลงมานะครับเพราะว่า SET50 เนี่ยก็ถอยหลุดต่ำกว่า 880 แล้วนะครับ
ครับ ถอยหลุดต่ำกว่า 880 นะฮะก็ถือว่ายังโดนกด
ครับก็ยังไง
อยู่
เน้นเด้ง short ดีกว่าครับ
เด้ง short นะฮะ ในระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับพี่ๆนักลงทุนครับ ทีนี้ไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยพอจะมีหุ้นกลุ่มที่พี่บวยพอจะแนะนำได้บ้างไหมครับอาจจะเล่นในระยะสั้นๆ
ครับ ครับสำหรับหุ้นที่มองว่า ยังมีทิศทางที่ดีนะแล้วก็แข็งกว่า
ครับ
SET Index นะก็จะมีตัวของ CPALL นะครับราคา CPALL เนี่ย ถือว่าเริ่มฟื้นขึ้นมาได้ดีนะแล้วก็
ครับ
กำลังจะผ่านเส้นค่าเฉลี่ย25วันนะครับถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็จะมีแนวต้านถัดไปที่59แล้วก็60บาทนะครับ
อืม ครับ
ก็ นะครับตัวนี้แนะนำ trading ฝั่ง long ครับ สำหรับ CPALL
โอเคครับผม
ครับ
trading ฝั่ง long เป็นหลักเลยนะฮะ อ่ะ
ใช่ครับ
โอเคพี่บวยแล้ว ทองคำสามารถดูแม่ไหมครับทองคำ
ในส่วนของนะครับทิศทางราคาทองคำ นับทองคำเนี่ย ในช่วงระยะสั้นเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้เริ่มปรับฐานแล้วเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์ดีดแรงนะครับเพราะว่าตัว
ฮะ
dollar index เนี่ยก็ดีดจาก107ขึ้นมาเกือบๆ108จุดนะครับก็ทำให้ทองคำเนี่ย
ครับ
อาจจะมีแรง profit taking นะหลังจากที่ปรับขึ้นไปทดสอบใกล้ๆ high เดิมที่เคยทำไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับจริงๆเป็น
ครับ
จุดสูงสุดเดิมด้วยที่ แถวๆ 2,790 นะเมื่อวานขึ้นไปเกือบๆ
ครับ
2785 แล้วก็ แล้วก็ปรับฐานลงมานะครับ ทีนี้การปรับฐานเนี่ยก็ดูตรงเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันนะ กับเส้นค่าเฉลี่ย
ฮะ
10 วันเนี่ยจะอยู่แถวประมาณ 2730 คือถ้ายืนได้เนี่ย ก็ ยังเป็นแค่การพักตัวแล้วยังรอลุ้นทำ new high อยู่นะครับ
ครับ
ก็ยังไง สิ่งที่ต้องตามคือ เรื่องของแนวโน้มของเฟดแหละที่อาจจะ มีข้อจำกัดในเรื่องการลดดอกเบี้ยมากขึ้น เพราะว่าเงินเฟ้อสหรัฐแล้วก็เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัว เติบโตได้ดีนะครับ ก็ทำให้
ครับ
โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยอาจจะมีไม่เยอะละแต่ว่าทองคำเนี่ยเนื่องจากถูกมองว่าเป็นนับสินทรัพย์หนึ่งที่สามารถ กระจายความเสี่ยง ในการลงทุนได้ดีนะครับ เป็นสินทรัพย์ที่ตอนนี้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
การ เป็นส่วนหนึ่งของในเรื่องของ tactical ละในการที่เราจะมีการกระจายการลงทุนนะครับ ก็ทำให้ยังปรับตัวได้ดีอยู่ แล้วก็ณตอนนี้เองนะ demand ทองคำในส่วนของ ธนาคารคลัง ตัวของธนาคารกลางต่างๆ ทั่วโลกเนี่ยก็ยังมีการ ซื้อทองคำเก็บอยู่ครับ ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือ โซน บริเวณ 2,700 เหรียญได้นะครับ
ครับ
ครับ ก็
เป็นสาเหตุนะครับครับ
ในเชิงกลยุทธ์นะแนะนำ GO Series 25 เนี่ยตัว Life Future เนี่ยก็แนะนำย่อ long นะครับ
อ๋อ
ครับ
ย่อแล้วก็ลองนะฮะทองคำ
ใช่ครับรอสักแถวๆนะ 2,750 แถวๆนี้ก็ได้ เพราะว่าตัว future ก็จะเทรดสูงกว่าราคา spot อยู่สักประมาณ 20 เหรียญนะครับ
ครับ 2,750 นะฮะรอย่อแล้วก็หาจังหวะเปิดลองนั่นเองนะครับ อ๋อมีคนถามคำถามหุ้นมาพี่บวยครับ อยากจะถามแนวรับตัว
ครับ
CBG อะครับ
เดี๋ยว ผมขอฟังคำถามอีกทีนึงครับ
เขาอยากจะรู้แนวรับตัว CBG ครับ
ตัวเป็นตัวไหนนะครับ
คาราบาว คาราบาวครับคาราบาว
ตัวอ๋อเป็นตัวคาราบาวนะครับ
ครับ
ครับ ในส่วนตัว นำคาราบาวเองวันนี้เนี่ยลงไปทำ low ถึง 72 นะนี่พยายามเด้งสู้มาที่ 74.5 นะครับ 72 เนี่ย
ฮะ
จริงๆ โซนแนวรับสำคัญอยู่ที่ 71.5 ถึง 72 ก็คือเป็น low ของเดือนนี้แหละนะครับ
ฮะ
ตรงนี้เป็นแนวรับที่ไม่ควรหลุดนะ ถ้าหลุดเนี่ยก็อาจจะได้เห็นโซนบริเวณ 67 บาทเลยนะครับ
โอ
ครับ
้
แนวรับตรงนี้สำคัญครับ แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้เด้งกลับไปยืนแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย 200พวกนี้ถ้าปิด สัก 75 บาทได้เนี่ย ก็จะลุ้น rebound ต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ครับ
โอเคก็นี่เป็นมุมมองนะสำหรับตัว CBG นะครับ
ครับ
ตัว โอสถสภาเกิดอะไรขึ้นครับ
ใช่ครับก็ น่าจะเป็นความกังวล เกี่ยวกับเรื่องงบนะครับ
อ่า
ที่ยอดขายอาจจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับแล้วก็ ถ้าเราดูเนี่ย pattern ของ นับราคาวันนี้ มันปรับตัวหลุด low ของปีที่แล้วเนี่ยแถวแถว 19.80 บาทถึง20
ครับ
บาทโซนเนี่ยหลุดออกมาแบบเด็ดขาดนะแล้วก็มีแรงขายตามลงมาด้วย นะครับก็
ครับ
ยังไงเนี่ย ช่วงประมาณ ถ้าย้อนกลับไปดูนะประมาณไตรมาสแรกของปี 2024 เนี่ยมันมีโลอยู่ที่ 18.30 บาท ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับสำคัญนะครับซึ่ง
ครับ
วันนี้ก็เป็นโลลงไปทำโลด้วย 18.30 บาทก่อนที่จะเด้งมา 18.70 บาทนะครับก็ให้ดู 18.30 บาทเป็นเกณฑ์ถ้าหลุด ก็จะทำ new low นะครับแต่ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมี technical rebound ได้นะครับ
โอเคครับให้พยายามดูโลนะ
ครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 19บาท
อ่าครับ
ครับ
ถามตัว DR ได้ไหมครับผมเป็นตัวไปตู้80นะครับ
ครับพอดีได้ยินคำถามเบาครับขออีกทีหนึ่งครับ
ได้ยินชัดเจนไหมครับพี่บวยครับ
ครับ ครับได้ยินครับ
ตัวไปตู้อะครับไปตู้80ตัว DR ครับ
อ๋อครับ สักครู่นะครับ
ครับ
วันนี้บวกขึ้นมาแรงนะบวกมา 4.3% ก็
ครับ
ขยับขึ้นมาใกล้ๆ4บาทแล้วนะครับ ผมดูกราฟเทคนิคเนี่ย ถ้าเราดูทรงนะระยะสั้นนี่ก็ ดูเหมือน ตรงโซน 3.40 เนี่ย จะทำรูปแบบของ Triple Bottom คือลงมาทดสอบช่วงเดือนกันยาพฤศจิกาแล้วก็
ครับ
เดือนนี้นะครับก่อนที่จะมีการฟื้นตัวค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงด้วย นะครับอาจจะเป็น เรื่องของ นะครับประเด็น AI ในจีนนะครับตัว DeepSeek เนี่ยก็ อาจจะส่งผลให้หุ้นกลุ่มเทคของทางจีนฮ่องกงเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามานะครับก็ยังไงเนี่ยแนวต้านมองตรง4บาทถึง4บาท10ตังค์นะครับ
ครับ อ่ะก็ถือว่าเป็นตัวนะครับที่ได้ กระแสในเรื่องของ ตัว DeepSeek นะที่ส่งผลบวกต่อตลาดจีนแล้วก็ฮ่องกงนั่นเองนะครับผม พี่บ๊วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นะครับ ครับก็เดี๋ยวยังไงก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับเดี๋ยวขอฝาก คำอวยพรถึงนักลงทุนทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็เนื่องในโอกาสตรุษจีนนะก็
ได้ครับ
新年快乐恭喜发财元旦节โถจือชุนลี่โซอี้หมั่นหมานนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ขอให้โชคดีมั่งคั่ง การลงทุนราบรื่นและผลตอบแทนเต็มเปี่ยมนะครับ
จะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณมากเลยครับพี่บวยครับสำหรับคำอวยพร
ครับ ครับ
ครับผมเช่นกันนะครับพี่บวยครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับพี่บวยครับสวัสดีครับ พี่บวยนะก็มาเซอร์ไพรส์กันเสมอนะฮะก็วันนี้เนี่ยมีคำอวยพรในช่วงวันตรุษจีนให้กับพี่ๆนักลงทุนด้วยนั่นเองนะครับ ก็ พอพูดถึงตรุษจีนนะก็ BL Rice นะครับก็มีแพคเกจจิ้งนะฉลอง